พึ่งอ,ออกมาแม่เป็นนั่งย่างนี่นะแน่ไปทีม่มย่างใส่ออกมาลุกมาในแม่ลุกมาเอ้าเฮ้ยแม่ในแม่ผมโอ้ยผมใหม่เว้ยเจ็บเบิ้งเบิ้งลูกขึ้นลูกขึ้นเบิ้งไอซีเบิ้งไงเบิ้ง

Ui, hít nhắn rồi này Ui, Cứ mang Hít khá khẽ đi. Ui, phụ phí đoàn nghề phụ Nào, nào Cái xám mua luôn cốt Cái ยงืบบอลลี่กับบอลพัดไสพี่น้องเลยเนาะหามนำซอยบอลลี่โอเคโอเคคลากรีพี่น้องเลยเนาะอยู่มืดอ,อยู่ค่ขำคือเก้าพี่น้องเลยเนาะทั้งอ่บาบอลนิวว่าสิกับแต่ว่าโบได้กับพี่น้องเลยเนาะลองคุมใหม่เนาะพี่น้องเนะาะครั้งแรกงานแรกเรียกไส้คมุมทั้งแม่เพิ่นเอาให้เนาะพี่น้องเนาะใช้ฐานนี่ฮามฐานก็มีคือโบไส้อะนะ เจ้าบนส่ยทานครับทานเด้อนี่ทานเอ้าออกมาแม่ไปนั่งย่างเนี่ยนะแนี่ไปทิ่มย่างใส่ออกมาลุกมาในแม่ลุกมาเอ้า มาเลยแม่เย็นมันแตกยิ่งแห่ไม่ใส่อยู่โอ้ยใช่ผมโอ้ยผมใหม่หมดใช่เบิ้งเบิ้งลูกขึ้นลูกขึ้นเบิ้งไอสิเบิ้งไหนเบิ้ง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 ตาดูใช่เบิ้งเลยเบิ้ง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 ผมใหม่หมดเลยผมใหม่คนตากระจุนมาไปหมด ปย่างมนะคอยย่างมันหิมมันกระตุกเข่านะคอยเบิ่งนี่กระตุกใครเตะโบเมนใครเตะโบถืงตาถึงยังเบิ่งเบิ่งยวนี้นี่ดูเบิ่งเบิ่งไอเสียไปเบิ่งนี่ปอาผมจุดรื่อยาถืวบอลจะไปตีออกเลยมันเก็ตว่าตอนแรกเคยบอกเพื่อนออกมาแล้วเพื่อนบอก่าังอยู่แล้วเคยบอกว่าเพื่อนนั่งอยู่นั่นเลยก่อนคอยเรียนแต่ปุ๊บกินนี่เบิ่งดูคิวของม ดีแต่ว่ามันบนระเบิดแห้งเนาะอ่าดีแต่ว่ากระตุกซื้อบางนี่กระตุกมีน้ำซื้อปู่อเบิ่งนเบิร์ในกล่องให้กระเทกนี่ออืปอเนาะเคยเปิร์นอยู่บัวชีนี่เปิดเบิดบนบอกระจังไม่เบิ่งนเขาดมเบิ่งจนคิวอ่ะคิวมัดอันตุเชียอะไรกี่ลืมอะไรอันพระเนื่องคอยเป็น ไปเดินจารีไปออกหัวอนหอนนี่ไปพิงพายบ่อเนายังไงเนาะพีแ้มันบกงตาถึงยังเอาเอาเอาใหม่เขาดูว่าเหยียบมันโค้งหมือนกันไม่โค้งมันถีเลยิโค้งมันไปอาบน้ำไปมันขนาดไหไปมามาได้แลวโอ้ยใช่ะกองเห็นอยู่ ไม่แย่งกังไหมเบอร์อะไรมาจกคุยอะไรไม่้องเบอร์วันนี้บอกไงออกมาแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นกำลังนั่งนี่กะยันน้องเป็นนันนี่นี่กะเับเราว่าเอี้ยงกับหามนะเราว่าเอ็นั่งสักนั่งมาบุชความซะกไปไปกันดังเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ชิมต้มชุกี้ให้น้องๆมึงกินก่อน ไอ้พสกชานะกันนี่กินน้ำกันนี่แหละพี่น้องเลยหลอกค้างน้ำโอ้ยขนอ,อยังไงเซ<ฮ>ฟ้าขนออยู่สายหำ้งน้ำก่อนยังไง à nó có no bố mi thì là người nó, mất nhà này đây mất người okay. phải nua bố mi khăn nô no thì bố nó sẽ là xếp lại <cười> <cười> nha nè xin phi long đây nó Lừa lái tới phi long อาสีสุยิยะนี่จ้ะวันนี้ซื้อน้ำก้อนมาแช่ไว้เว้นนี่จ้ะมาสั่นบูดแล้วน้องเลยแก้วชิ้นดาดอันนี้ Để bọn đi vợ chia vào nó. Để Để chèo lưu an nắm chịu Rồi rồi bà phát sài lột này, lại. Chèo này chỉ Để xin <cười> <cười> Bảo phải luôn chỉ mưa bát nắm chịu nóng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  Bảo nóng chịu nóng chịu nóng mưa nóng chịu nóng chịu nóng chịu nóng lái nóng chịu xin Ui จำนี่แล้วพี่น้องเอ้ความแซ่บความนัวมันอีนั่งละแว้งเลยบอตัมีลูกสิ้นพร้อมพี่น้องเอ้ นี้ล่างมาเรียบร้อยลูกชิก้นก็ได้ใส่มือเลยได้พี่น,อน้องเลยเนะาะเพราะว่าอาจจะล่างมาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวถามมันกดกันจากเสียล่อนลงอันนั้นนี่ลง,ปงเป็นยังไงเอาเด้อยังไงเนาะบันต่อทอดแล้วบันทอดขั้นตอนอหมูล,ลงแล้วเนาะบูบูตีเ้เนาะ chua xe dinh rồi vô One, two, three Ui, phụ phía này Nó Tiếp mơ phía này Hơ hơ nè, <laughs> sao xa lên <lại> lò nóng đừng <laughs> đi mẹ bôi một cho dạng mai mi Mè. úp mèo nè Mà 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 bát mèo nè. Hãy mà u mèo đi Mình mạnh cho mặt bít xay Nằm lại phụ bón dù được dù mà cứ cao phi nào ấy nó và xin mời tới bên mưa này nó sẽ pha và hết heo kia Oh. Wow. Đó, mực cái này accident lại nè, nó phi nông nó. Thang thua sắp bắn tốc, phi nông ấy phai cả sầm lưng chư đứa vô phi nào người nó non sai pha cả sầm lưng thì kết thúc bẻ sai phi người má bị bắn thì bay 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 xưng phi nào người thử đi làm lại còn mà ní phi nào người Hãy หวานจุ๊บเดี๋ยวมันผดจังเห็นผ้าหม้ออยู่บ่เซฟ้าเออมีแต่โบห็น Mình anh em vào này nhỉ nga Thầy nga nga mượt Cái nga nhạc, nhạc này nói nương Cái nga này nó nga trăng lời nga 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 Night tiếp vô. Say <laughs> sao bà mày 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 leo, mày <laughs> mày leo, mày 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 ดิ่จะดื้อเห็ดไผมาโอ้วันนี้ไปซื้อร่อนมาสามสิพันกี่้อกเลยเพื่อมาเห็ดห้น้องเชลล้ากินกินน้ำกันนี่แหละน่กเองนะเสร็จ่อนน้ำบุพเดทด้ว